ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนิดนึงวัลลภ เทอดเกียรติกุลนะครับปีนี้เจ็ดสิบสามปีแล้วอาชีพหลักตอนก่อนเกษียณก็คือสถาปนิกปลายปีที่แล้วเนี่ยพบไตเสื่อมระยะสามเนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมบอกของผมเนี่ยใช้วิธีการรักษาสองทางนะแผนปัจจุบันด้วยแล้วก็กัญชาด้วยแต่แผนปัจจุบันผมเพื่อต้องการไปตรวจเลือดแล้วเอาผลมาเจ้าที่เหลือเนี่ยยาที่บ้านผมเนี่ยบริจาคไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่ได้ทานเลยอาจารย์วอบอกคุณวัลลภทิ้งไปเลยไม่ต้องทาน <laughs> ก็เชื่อนะฮะแล้วขอโทษเถอะกาแฟดำเนี่ยตัวดีผมวันละสี่แก้วบางทีห้านะไตเสื่อมตามมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่าไตผมเสื่อมอันดับสามยังไม่ สาม เอ ก็คือค่าไต eGFR เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ข้อดีที่มันลดลงมาได้ได้ค่อนข้างดีจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปั่นวิวัฒน์แล้วก็เจ็ดข้อของอาจารย์วอนี่ผมจะเรียกว่าอะไรดี
เจ็ดข้อกลยุทธ์ตัดลดยกเพิ่ม
สัตว์ลดยกเพิ่ม
วิวัฒนาการ
ผมเป็นคนนอนห้าทุ่มก็ต้องเปลี่ยนมานอนสามทุ่มครึ่งออกกำลังกายผมใช้เดินในหมู่บ้านหรือเดินในพื้นที่ก็วันละหกกิโลนะครับทุกเช้า
ลุงลบอาบแดดวันละกี่ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง
ข้อที่สามก็คืออาหารต้องทาน
อาหารนี่ก็คือทานแต่ปลานะครับก็กึ่งมังสวิรัติเลยจะเป็นส่วนใหญ่อาหารใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอาหารตั้งแต่เช้าลุงลบทานอะไร
Superfood นี่สามร้อยซีซีมื้อเช้าก่อนอาหาร
ปั่นวิวัฒน์ใช่ไหม
ปั่นวิวัฒน์ก่อนอาหารเสมอพอทานปั่นวิวัฒน์เสร็จก็เริ่มทานอาหารก็เป็นพวกข้าวกล้องทำทานเองส่วนใหญ่ก็จะชอบทานแกงส้มพวกผัดที่มีสมุนไพรทั้งหลายเนี่ยผัดเผ็ดหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกุ้งเป็นปลาหลักๆเลยผักนี่ทานเยอะ
เห็ดมีไหมครับ
เห็ดมีฮะเนี่ยเห็ดเห็ด
มีเห็ด
พวกผักทั้งหลายก็จะมีเห็ดนี้เป็นองค์ประกอบ
อาหารต้องห้ามทานมีไหมครับขยะทานบ้างไหมครับ
ไม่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 ทานบอกตามตรงไม่ค่อยเป็นคนชอบของหวานแต่จะทานกล้วยน้ำว้าที่เป็นส่วนใหญ่มะละกอฝรั่งอะไรแค่นี้พวกสัตว์ใหญ่นี่ผมไม่ได้ทานเลย
มื้อเย็นกี่โมงครับ
มื้อเย็นนี่ก่อนสี่โมงครึ่งเมื่อก่อนนี่หกโมงแต่
ครับ
พอบอกสี่โมงครึ่งนะก็หน่อย
ครับผมบอกสี่โมง
ผมหย่อนไปครึ่ง <laughs> อ๋อก็ก่อนนอนทานน้ำมันกัญชา
น้ำมันกัญชาอย่างเดียว
อย่างเดียว
ลุงลบแพ้อะไรบ้างไหม
ไม่แพ้
ไม่แพ้ไรฝงไรฝุ่นไม่แพ้
ก็อาจจะเป็นโชคดีไม่แพ้ผมอาจจะเป็นคนโชคดีเพราะผมวาดรูปเป็น อยากจะบอกน้องๆนะว่าขีดขีดเขียนเขียนจะเป็นการบันทึกลงในกระดาษหรือจะเป็นการวาดรูปนี่หายเครียดจริงๆทำอะไรก็ได้ปลูกปลูกต้นไม้ก็ได้
ลุงลบทานน้ำมันกัญชาตอนเช้าไหม
ทานแต่ก่อนนอนครับโดสของลุงลบก็คือสามสิบหยด
รู้ไหมครับลุงลบหลับคืนละเท่าไหร่หลับลึกนะครับหลับลึก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นับเป็นชั่วโมงเนี่ยสามชั่วโมงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะทำสามชั่วโมงบวกลบได้เนี่ยจะต้องเจ็ดข้อนี้ต้องเต็มแม็กถ้าไม่เต็มแม็กทำไม่ได้นะครับ